รู้ทันตลาดกับ แซนดี้ Pepperstone สวัสดีค่ะ ข้อมูล Consumer Price Index หรือ CPI ของสหรัฐอเมริกา ที่กำลังจะมาถึงเวลาทุ่มครึ่งของประเทศไทยวันพฤหัสบดีนี้ คาดว่าจะมีผลต่อตลาดการเงินหลาย ๆ รายการนะคะ เนื่องจากดัชนี CPI เป็นการวัดการเพิ่มขึ้นของราคาสินค้า หรืออีกความหมายนั้นก็คือ inflation หรืออัตราเงินเฟ้อนั่นเองค่ะ หากข้อมูล CPI สูงกว่าที่คาดการณ์อาจจะทำให้มีการเปลี่ยนแปลงในนโยบายการเงินของสหรัฐอเมริกา ซึ่งอาจจะมีผลต่อดอลลาร์สหรัฐและตลาดอื่น ๆ ได้ค่ะ ในที่นี้เองนะคะก็รวมไปถึงทองคำด้วยที่เราเห็นได้ว่าทองคำนั้นต่อ US ดอลลาร์เนี่ยลดลงไปต่ำสุดถึง 1,900 ซึ่งเกือบจะลดลงไปถึงจุด support ที่สำคัญเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากทองคำนั้นเนี่ยเป็นสินค้าที่คนส่วนใหญ่ถือไว้ป้องกันการเพิ่มขึ้นของ inflation ลงถึงแร่เงินด้วยค่ะที่เราเห็นว่าตกลงไปประมาณ 1.6%สำหรับทางด้านพลังงานนะคะตัวน้ำมันดิบทางฝั่งอเมริกาหรืออย่าง crude oil WTI เนี่ยจะเห็นว่าในอาทิตย์นี้ราคาเพิ่มขึ้นประมาณ 1.1%สูงสุดในรอบปีเลยทีเดียว ในขณะที่ก๊าซธรรมชาติหรือ nat gas นั้นเพิ่มขึ้น 2.5%ค่ะ มาทางด้านการประกาศดุลการค้าของจีนที่ออกมาแล้วในอาทิตย์นี้กันบ้างนะคะ เราเห็นได้ว่าจากการประกาศประเทศจีนประสบปัญหาการตกต่ำของราคาสินค้า ซึ่งอาจมีผลต่อการเงินของประเทศคู่ราคาหลักๆของจีนยกตัวอย่างเช่นนิวซีแลนด์เป็นต้นค่ะ เมื่อ demand ในการส่งออกสินค้าจากนิวซีแลนด์ไปจีนนั้นลดลง อาจจะส่งผลให้ดอลลาร์นิวซีแลนด์ต่อดอลลาร์สหรัฐนั้นตกลงไปก็เป็นได้ค่ะ และนี่คือการสรุปตลาดของสัปดาห์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ติดตาม Pepperstone Thailand ทุกช่องทาง เพื่อรู้ทันข่าวสารก่อนใครกันด้วยนะคะ Pepperstone Trade the Possibilities.